อาจารย์เอ็ดดี้ อัษฎางค์ยมนาคนะครับแกก็ได้ไปตรวจสอบนะฮะอาจารย์เอ็ดดี้ก็ได้ไปดูว่าเอ้ามีคุณโรมนะรังสิมันต์โรมที่ได้มีการโพสต์ปราศัยในคลิปต่างๆที่ผ่านมาแล้วมีพฤติกรรมของนักการเมืองเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนเป็นแกนนำตอนเป็นม็อบนะก็ปราศัยในบทบาทของม็อบอันนั้นยังพอเข้าใจได้ต้องการหาเสียงแต่วันนี้นะบทบาทที่เป็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสอันทรงเกียรตินะครับแต่ว่าเวลาไปปราศัยพบปะกับประชาชนให้ข้อมูลอันเป็นเท็จและบิดเบือนสสทำแบบนี้ไม่น่ารักนะฮะโดยมีการโพสต์นะชัดเจนเลยบอกว่ามีการพาดหัวว่าทำไมต้องแก้หนึ่งหนึ่งสอง หมิ่นหมาโดนหนึ่งหนึ่งสองพูดแค่นี้แล้วก็ไปฟังเสียงของตัวเองแล้วก็พูดอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่มีข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์เอ็ดดี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับเรื่องนี้ลองไปฟังดูนะครับว่าคลิปนี้สกู๊ปนี้อาจารย์เอ็ดดี้นำเสนอตอบโต้คุณโรมอย่างไรเชิญครับ
สอง พี่น้องทราบไหมครับว่า มีพี่น้องเอางี้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุ้มครองใครบ้าง ถ้าเราเปิดกฎหมายนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุ้มครองสี่คน คนแรกก็คือคุ้มครองพระมหากษัตริย์ คนที่สองก็คือคุ้มครองรัชทายาท คนที่สามก็คือคุ้มครอง อ่าคนที่สองพระราชินีคนที่สามรัชทายาทและคนที่สี่ก็คือคุ้มครองผู้สำเร็จราชการในพระองค์ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ทันทีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองปัญหาที่หนึ่ง พี่น้องทราบไหมครับว่ามีคนเคยแชร์ ลงใน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับคุณทองแดง หมา สุนัขทรงเลี้ยง แล้วปรากฏว่ามีคนที่แชร์นั้นเนี่ยนะครับซึ่งก็อาจจะพูดไม่ค่อยดีหรอกเกี่ยวกับคุณทองแดงเนี่ย ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สรุปง่ายๆก็คือหมิ่นหมา ก็โดนหนึ่งหนึ่งสอง ถูกจำคุกนะครับไม่ได้รับการประกันตัว คำถามก็คือไหนบอกว่ากฎหมายคุ้มครองสี่คนไม่รวมไปถึงสุนัขทรงเลี้ยงทำไมถึงโดนดำเนินคดีได้ เป็นปัญหาไหมครับ แล้วถ้าบอกว่าเป็นปัญหาใครเสียหายครับเวลามีการดำเนินคดีแบบนี้พระมหากษัตริย์เสียหายครับ
สสรังสิมันต์โรมกล่าวว่าหมิ่นหมาถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และไม่ได้รับการประกันตัว ความจริงนั้นคือนายธนกรเป็นพนักงานโรงงานในจังหวัดสมุทรปราการ ขณะที่เกิดเรื่องเขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด นายธนกรถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบสองนาย เชิญตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางปู ก่อนจะพาตัวไปที่สถานีตำรวจอีกแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการในช่วงค่ำ ต่อมามีเจ้าหน้าที่ทหารในเครื่องแบบ เดินทางมารับนายธนกรไปยังค่ายทหารแห่งหนึ่ง เพื่อควบคุมตัวไว้เจ็ดวัน โดยอาศัยอำนาจตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ สามทับสองห้าห้าแปด แท้จริงแล้ว นายธนกรโดนขังโดยคำสั่งของคสช.ไม่ใช่ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และสาเหตุที่เขาถูกควบคุมตัว เกิดจากการแชร์ภาพแผนผังทุจริตการก่อสร้างอุทยานราชภัฏใน เฟซบุ๊ก แต่หลังจากถูกควบคุมตัวโดยทหารได้เพียงคืนเดียว ในวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลตรีวิจารณ์จดแตง และพันเอกบุรินทร์ทองประภัย นายทหารพระราชธรรมนูญเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปราม เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายธนกร ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งหก และตามพรบคอมพิวเตอร์ หลังจากถูกควบคุมตัวอยู่ในค่ายทหาร เจ็ด วัน พันเอกบุรินทร์ทองประภัย ได้นำตัวนายธนกรมาฝากขังที่ศาลทหารกรุงเทพ หลังจากนั้น นายธนกรได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยวางเงินสดจำนวน สามแสน บาท เป็นหลักประกัน แต่ศาลยกคำร้องโดยระบุเหตุผลว่าเมื่อพิจารณาตามพฤติการแห่งคดีแล้ว น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี จึงให้ยกคำร้องนั้น นายธนกรถูกควบคุมตัวอยู่ในศาลทหารรวมทั้งสิ้น แปดสิบหก วัน ก่อนที่เขาจะได้รับอนุญาตให้ประกันตัวเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยหลักทรัพย์มูลค่า ห้าแสน บาท ศาลทหารอยู่ในสังกัดกระทรวงกลาโหม มีอำนาจพิจารณาพิพากษาวางบทลงโทษผู้กระทำผิดต่อกฎหมายทหาร หรือกฎหมายอื่นในทางอาญาในคดี ซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร ศาลทหารในเวลาไม่ปกติ คือในเวลาที่มีสงคราม หรือการประกาศใช้กฎอัยการศึก จะมีระเบียบวิธีพิจารณาที่แตกต่างไป ขอบเขตอำนาจของศาลทหาร กรณีประกาศใช้กฎอัยการศึก ผู้มีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกอาจประกาศให้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ซึ่งการกระทำผิดเกิดขึ้นในเขตที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก และในระหว่างที่ใช้กฎอัยการศึก ตามที่ระบุไว้ในบัญชีต่อท้ายพระราชบัญญัติ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คสช.ได้ออกประกาศฉบับที่ สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด ให้บรรดาคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตั้งแต่มาตรา หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือความผิดตามประกาศ หรือคำสั่งคสช.ซึ่งการกระทำผิดเกิดขึ้นในเขตราชอาณาจักร และในระหว่างที่ประกาศใช้บังคับอยู่ในอำนาจพิจารณาคดีของศาลทหาร หมายความว่านายฐนกรได้กระทำความผิดในช่วงที่คสช.ประกาศใช้กฎอัยการศึก จึงถือว่าเป็นคดีพิเศษที่ถูกดำเนินคดีโดยศาลทหาร มิใช่ศาลพลเรือนเหมือนในยามปกติ ในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นศาลพลเรือน ได้อ่านคำพิพากษายกฟ้องนายฐนกร สงวนนามสกุล จำเลยที่ถูกฟ้อง ในความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำเลยถูกฟ้อง ไม่ใช่ถูกดำเนินคดีตามที่สสรังสิมันต์โรมได้กล่าว เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ณ ห้องพิจารณา ยี่สิบเอ็ด ศาลเริ่มอ่านคำพิพากษามีเนื้อหาโดยย่อดังนี้ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำเลยได้ใช้ เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นของจำเลย โพสต์ข้อความว่า รู้หรือไม่ สุนัขทรงเลี้ยงคุณทองแดงสุวรรณชาติ คือสุนัขประจำรัชกาลที่เก้า ดีมากๆเลยจ้า ขนาดเราเป็นคน เรายังอยากเป็นหมาขึ้นมาทันทีทันใดเลยใครห้ามด่าคุณทองแดง แม้จะเป็นหมาก็ต้องเรียกคุณนะจ๊ะ และอ่านคอมเมนต์แล้วซาบซึ้งจัง อันเป็นข้อความและความเห็นที่นายฐนกรคัดลอกมาจากบัญชี เฟซบุ๊ก อื่น ศาลพิจารณาตัดสินว่า ทั้งสองข้อความไม่ได้เข้าข่ายดูหมิ่น หมิ่นประมาทหรืออาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ จึงพิพากษายกฟ้องทุกข้อหา สรุปว่าจำเลยถูกฟ้องในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จริง แต่ได้รับการประกันตัวและไม่ได้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังที่สสรังสิมันต์โรมกล่าวว่าหมิ่นหมาถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และไม่ได้รับการประกันตัว แบบนี้ถือว่าสสรังสิมันต์โรม บิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อใส่ร้ายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ เป็นการบิดเบือนเพื่อยุยงปลุกปั่นหรือไม่ การกระทำดังกล่าวของสสรังสิมันต์โรมมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่
เราต้องการแก้หนึ่งหนึ่งสองเพื่อไม่ให้มีการใช้กฎหมายเหล่านี้ในการรังแกประชาชนที่เห็นต่างทางการเมือง
ก็สกู๊ปชิ้นนี้เป็นการอธิบายและก็ลงรายละเอียดข้อมูลข้อเท็จจริงให้เห็นซึ่งไม่ตรงกับคุณรังสิมันต์โรมได้ไปปราศัยหรือไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอันตรายนะฮะให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็ไปพูดนะครับให้คนอื่นฟังโดยเอาข้อมูลผิดๆนะครับ